อ๋อมวยในรายการใช่ไหม
ครับ ในรายการ
ฝ่ายแดงคือใครครับ
ฝ่ายแดง พยัคฆ์เล็กจาก900,000น้ำเงินจอมปราบเล็กเกียรติศิริชัย
ไม่เลย คู่นี้มีทุนการศึกษา 4,000 บาทนะครับ ข้างละ 2,000 ถูกต้องนะครับ มีทุนการศึกษา หลังจากคู่นี้มีอีกไหมครับ
มีอีก2คู่ครับ3คู่
ยกกันพลางนะครับผมกลับบ้านก่อน
มวยมาเสริมอีกคู่หนึ่ง กระบอกเล็กติดกำแพงเพชรกับแสงเพชรสิงห์วังเข้มาเสริม
ก็จบกันแต่เขาป้าเราดุกัน ก็ขอแสดงความยินดีกับ10 แสนนะครับ10 แสนต่อธีรพัฒน์ ก็ได้ติดธง ทีมชาติแล้วนะครับทางสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งประเทศไทยเนี่ยทำหนังสือมาขอตัวที่สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งจังหวัดสงขลานะครับให้10 แสนเข้าเก็บตัว ในรุ่น 75 กิโลกรัมนะครับของทีมชาติไทยนะครับ เอามาก่อนเบี้ยกูไป สุดลบก่อน กูยังเลยการอนุญาต ไม่อนุญาตเล่นการพนัน ในอำเภอเส้นเหล็กดี ได้เลยเขาเอา500เราให้200ยิงมาขอละร้อย ไม่ราคาปกติ220ราคาอนุญาตเล่นการพนัน220นะครับนายอำเภอเทพาเนี่ยแกไม่เอา เท่านั้นแหละเด็กมันให้เด็กพิมพ์แค่นั้นแหละนะครับค่าธรรมเนียม220แต่อนุญาต
คู่นี้ชก5ยกเลยครับ
อำเภออื่นๆเนี่ย 3,000 5,000 นะครับ แต่ค่าขออนุญาตกกท.อีกเรื่องหนึ่ง ปัญญาตกลงกันเองนะครับว่าใส่หรือไม่ใส่ความได้เปรียบเสียเปรียบ เอาใส่ก็ใส่นะครับได้ฝึกเด็กได้ป้องกัน นักสู้ฟันน้ำนม ไม่สู้ไม่ต้องพันมือนะครับ ที่ศักดิ์เก้าแสนกับเพชรนครกับนันจิรวัฒน์เนี่ยจำกันได้นะครับ โดนนับเกือบโดนน็อกกลับมาชนะน็อก
ให้ เรื่อยๆนะพี่
มวยคู่เดิมพัน 4,000 บาท นะครับเป็นทุนการศึกษา พยัคฆ์เล็กศักดิ์เก้าแสนฝ่ายแดงนะครับจอมปราบเล็กเกียรติศิริชัยฝ่ายน้ำเงิน ก็ไม่ผิดหวังนะครับ มีทุนการศึกษาทั้งคู่ของเกียรติศิริชัย ชิงจังหวะกันนะครับชิงไหวชิงพลิกกัน พยัคฆ์เล็กในขวา พยัคฆ์เล็กในขวา ทันกันอยู่นะครับยังทันกันอยู่ พยัคฆ์เล็กในขวา เตะขวาโอ้โห พยัคฆ์เล็กเต้นนะครับจอมปราบ จอมปราบเล็กต่อยเข่าไป ได้เสียนะครับคู่นี้ พยัคฆ์เล็ก ศักดิ์เก้าแสนนะครับ จอมปราบเล็กเกียรติศิริชัยนี่มาจากสะเดา จ่าย มัดจำไว้ก็มาเบิกได้นะครับมาเบิกได้
เอาเลยสอนเลย
ค่าตัวเบิกที่บางรุ่นครับ
เยี่ยม อย่างนั้นแหละสวย
คนใส่เสื้อสีชมพูเบอร์8
ทำแล้วมันตะกี้ ไม่ลองแก้เดิน
จีล็อกปัญญาครับ ยกที่สอง
น้ำใจนักกีฬา
ของคู่ชิงทุนการศึกษา 4,000 บาท พยัคฆ์เล็กศักดิ์เก้าแสนกับจอมปราบเล็ก เกียรติศิริชัย ผู้แสดงจังหวัดคนเดียวครับตอนนี้ ลูกไม้คู่ กูไม่ทัน โอ้ย พยัคฆ์เล็ก พยัคฆ์เล็ก ทันกันนะครับอาวุธเนี่ยสูสีคู่ขี้ ดูกันเอาเองนะครับตามสายตา คนหนึ่งอาจจะได้สวยงามคนหนึ่งอาจจะได้หนักหน่วง
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ ไม่ต้องรีบ คุมดีๆ
โอ้ย จอมปราบเต็มที่แม่พยัคฆ์เล็กได้จอมปราบต้องเอาคืน
ถอยมานิดหน่อยถอยมานิดหน่อย ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
เอ้ย
ถอยมานี่ถอยมานี่
ชก5 ยกนะลูกรีบๆชกเลย อย่างนี้3 ยกนะ อย่าให้ต่อย3 ยกอยากชก5ต้องยกชกสัก5 ยกนะลูก
กูหน่อยกูหน่อย กูหน่อย
มั่นใจในการฝึกซ้อม
จ้าจัดการเลย กูหน่อย
ศอกขวาเตะได้ลูกนี้ชัดเจนนะครับ พยัคฆ์เล็กก็ยังสุขุมอยู่นะครับถีบเท้าเข้าหา
รีบหน่อย
ออกแรงกายขวามา
กลืน อย่าแค่
ไง
เอาใจ ช่วย ช่วยสุดยอดทำไมมันจะอัจฉริยะ นั่นช่วยนั่นคุยดิ คุยดิคุยดิ และเตะ โอ้ อย่างนี้ไม่ต้องมั่วใช้สมองแล้ว คนเก่งก็ลอง
เอาละครับก็ผ่านยก2ไปนะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมไว้ด้วย นะครับคู่ที่ 21นะครับ
สวยแล้วตามพี่เลี้ยงนั่นแหละ พี่เลี้ยงให้ของดี
แสงศักดาสิงห์กำแพงเพชรกับรุ่งวันใหม่
ตามมวยดังทั้งนั้น
สิงห์รุ่งนภา
ลูกพี่เราพี่เล่เนี่ยมือตัวต่อย
22ครับฉลองชัยต่อพีรพัฒน์ กับเพชรนำโชค
ทวีมา
ชีวิตไว้ให้แล้วทั้งหมดนะครับ ทำประกันชีวิตไว้ที่จังหวัดสงขลานะครับฝากทางกรรมการทำประกันให้นะครับปากแตกฟันหักเราเบิกได้นะครับ
น้ำด้วยที่แล้วก็ตี ตามใจนะใครเตะตามใจตามปากเราไม่
คู่นี้จะได้เดิมพันกันไปไหมนะครับถ้าเสมอเนี่ยก็เป็นอันว่าตามกติกานะครับ ได้โกศกกับกรรมการคนละครึ่ง ออกอาวุธไปลูกไม่ต้องฟังเสียงคนอื่น สองปลา โอ้โหโอ้โห โอ้โห คู่ดีเหลือเกินนะครับ
ดูไปแล้วผมชนะ
โอ้โห
เสียทางไม่ใช้ลาย ใช้ลายพวกไม่เจอด้วย
โอ้ย
สุดยอดมนุษย์แล้ว ไม่ต้องรีบ
สิบแสนบอกเดินเร็วๆเดินเร็วๆ
นั่งรถรีบนั่งรถรีบไม่ต้องรีบ
900,000นะ10 แสนบอกเดินเร็วๆเดินเร็วๆโอ้โห ยืนมวยสวยครับสองค่ายนะครับ
รีบก่อน ไม่ต้องรีบ
ยังไม่เหนื่อยเลยครับยังไม่เหนื่อยเลยพยัคฆ์เล็ก มีอาการหายใจ เอ้ย สิบห้าไม่ทันแล้ว
รีบ รีบ
เป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่เลี้ยงนะครับ
เจาะยาง เจาะยาง เจาะยางเจาะยาง เจาะยาง เก่งคนหา
ชิดกันเข้าไปลูก
เก่งคนขา
ใกล้ใกล้ใกล้หมดยกที่สาม ขอเชิญบังดินวิหารนะครับขึ้นไปถือป้ายบอกยกด้วย บังอิบโอเปทะเลเราอ่ะ
ขาเลย
บังอิบโอเปทะเลของอิบเราเนี่ยแล้วเล่นเดี๋ยวเราเห็นอยู่
ขาลูกขาพันล้าน
ต้องบอกว่าปลอกเกร็กอยู่ไม่รู้ทะเล
เอ้คนขาด้วยคนขาด้วยขาโบมีพันคนอย่างเดียวตัวบังตัวเรา
อยู่ที่รถบังอิบก็เลยกัน ตั้งยังเน่งร่างอยู่แล้วอิบเราเนี่ย
คนขานี่ สามลูกนี่สุดยอดมนุษย์ เคยลบทั้งยืนแล้ว
จอมปราบนรสิงห์ตูเช่ศักดิ์นรสิงห์
เยี่ยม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 
ปริญญาศักดิ์นรสิงห์รุ่นเดียวกันหมดก็พดน้อยลูกพวนมีด
กองเชียร์มึง นั่นโอ้โหมันอะไรวะเนี่ยไงปกเลย โอ้โหซ้อมกินหินหรือเปล่าวะเนี่ย
ดีๆไว้มาแล้ว
จับมือด้วย น้ำใจนักกีฬาสุดยอด
นี่ก็รุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับ เป็นเรื่องแล้ว ดูดูดู ดูกันไว้นะครับ อาวุธสุดเฟี้ยว
เด็กคนขา บังด้วย
พี่เลี้ยงลูกพี่เลี้ยงลูกอย่ายืนที่ลูกพี่เลี้ยง
แต่ทำให้คุณ
เด็กๆมันชกกันไม่ต้องลุ้นมากครับ
เด็กคนขา
ไม่ต้องดึงของไปเดินไม่ต้องดังเงินทั้งนั้น เอาโหเอาโห เอา
รีบรีบ
เดินแล้วทำได้นะครับ
รีบก่อนเลย แรงที่
เอา
แรงที่
จอมปราบ พยัคฆ์เล็กก็สู้สุดใจ
รีบด้วยรีบด้วย รีบด้วย
โอ้ยจอมปราบเล็ก
คนขา
พยัคฆ์เล็กพยัคฆ์เล็กจอมปราบเล็กพยัคฆ์เล็กพยัคฆ์เล็ เดินหลังเลย ไป ลูกทิ้ง ลูกนี้ใครได้ใครเสียดูกันนะลูก
เด็กเกินน้ำให้ความน้ำ
คุณตาบอกให้เดินลูกเดิน
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขโมยก่อน
เดินเอาคุณตาเดินเอาคุณตา
โอ้โอ้ ปั๊ม
คุณสามและตานะครับพยัคฆ์เล็กเนี่ย
เด็กกันเด็กกัน
พยัคฆ์เล็กก็ไม่ได้เดินเอาตลอด
เด็กข้างเด็กคนขา เด็กคนขา
มันเนี่ย
เด็กคนขา
ทีหลังมารายงานตัวให้เร็วนะลูก เอ้ย เอ้ย แม่
ใหญ่นะครับ
เตะมันลอยตัวที่
นั่งหัวเราะอยู่นะครับปานมรกต แรงยกหัดใหญ่
ด้วย เทพเลยเลยเลยเตะคนขาด้วย
โอ้ย
เตะคนขาด้วย
เอาละครับเอาละครับ พี่เลี้ยงเรียกพี่เลี้ยงยก
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใช้สมองใช้สมองดูที่โวตรงไหน โวตรงไหนดูที่ ด้วย คนขา
เอาละครับทำได้เหมือนกันครับ แม่ผู้ที่สูสี
กัน ออกจากกันนี่
เอาละครับเอาสนุกแล้วตอนนี้
โวหน่อย
สนุกแล้วสนุกแล้ว
โวหน่อยกระโดดไอ้นี่
เอาละเอาละเอา ทำได้กัน
โวหน่อยโวหน่อยโวหน่อย
เอาละเอา
กระโดดตี
จังหวะสุดท้ายเอา
กระโดดตี
ยกกันแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ใครคิดผิดนะ
กระโดดตีเต็มที่
ใครคิดผิดใครคิดถูกกันนะครับตอนนี้ เอาละครับยก ตอนนี้ ยกความรักให้กับกรรมการอีกแล้ว โอ้โห
โวหน่อย โวหน่อย เตะแล้วถอยเตะแล้วถอย
คู่กันลงหมดยก คู่นี้เรียกว่าเกือบจะเยอะเลยโดนหัวโยนก้อยกันนะครับเดิมพันจะอยู่ที่ใคร อยู่ในดุลพินิจของกรรมการนะครับ มันคู่ที่สูสีเหลือเกิน อยู่ที่กรรมการมุมมองทั้งสามท่านนะครับ อยู่ที่กรรมการมุมมองทั้งสามท่าน กรรมการด้านบนไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับมีท่านศักดิ์กับชูมือไปขึ้นไป เฉือนไปนิดเดียวคู่นี้ ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินมารับรางวัลด้วยครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรให้กำลังใจผู้แพ้เก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
รับเดิมพันด้วยรับเดิมพันด้วย
รับเดิมพันด้วย